ครับผม พบกับพรรษาหมานแท้นะครับผม วันนี้อยู่กับทีมงานขนฟางซิ่งนะฮะ ขนฟางนาปีนะครับผม ปี 2566 ครับ วันนี้บอกเลยว่าเป็นเจ้าแรกนะครับผม นี่ครับ ยายอ้วนนะ ยายอ้วน วันนี้เราขนประมาณ 300 ก้อนนะผม ยังไม่เสร็จนะฮะ รถอัดฟางมาช้านะฮะ <laughs> ดูคืนนี้แล้วน่าจะถึงค่ำถึงกลางคืนอีกแล้ววันนี้
ยายไปดูผลงาน
กับเทรลเลอร์ของน้าอึ่งนะผมนะ ขอบคุณน้าอึ่งด้วยนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นน้องๆ นะผม แถวบ้านนะครับผม แถวบ้านนะครับ อากาศก็ดีนะครับ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ขนฟางสบายครับผม รถก็เปื้อนขี้โคลนนิดหน่อยครับผมนะ นาก็ชื้นๆ หน่อยนะครับ ก็มีเกือบติดบ้างครับผม แต่ว่ารถมันแรงอะ รถมันแรง งานก็แบบนี้ครับผม ยกฟางเรียงให้เรียบร้อยครับผม งานของเรา เจ้าของฟางก็มาดูด้วยนะผมนะ <coughs> ขนไปถึงข้างบนนั่นนะครับผม
แยงตัวตลาดนัด
โอ้ บาท เราก็จะเรียงให้เรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับ ดูงานฮะ ทีมงานเราคุณภาพ หาค่าเทอมนะ เด็กน้อยหาค่าเทอม เป็นไง แนะนำตัวผมชื่ออะไรครับ แนะนำตัวด้วยครับ หนุ่มน้อยผม ลูกครึ่งจีนฮะ ฉายาเขาเฉินหลง ไหนแนะนำตัวภาษาจีนยังไง อะไรกันกันครับ วัด ก่อนดับบ้านเนี่ย เฮ้ย โอ้ ขอบคุณครับผม โอ้ ขอบคุณครับ <coughs> ครับ ครับผม ขอบคุณยายอ้วนด้วยนะครับผม จ่ายค่าขนฟางแล้วนะฮะ ยังไม่เสร็จ จ่ายเงินซะแล้วผม โอกาสหน้าเรียกบริการได้ ใช้บริการได้อีกนะครับผม เรางานไว นี่นะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอัปเดตต่อไป ฝากช่อง YouTube ด้วยนะผม ฝากช่อง YouTube ด้วย
นี่ก่อนนะ นี่ก่อน
ลื้อเลย ชับลื้อ <laughs> นี่เหรอ เฮือ
โอ้ ที่เป็นนับเฮ้ย
<laughs> ขอบคุณครับ <coughs> โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยดู EP ต่อไป